ชาวเชียงใหม่กลุ่มแรกจาก ห้า อำเภอค่ะ ออกเดินทางสู่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทกรุงเทพมหานคร เตรียมเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่บริเวณด้านหลังศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ นายรัฐพล นราดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมปล่อยขบวนรถที่นำพสกนิกรชาวจังหวัดเชียงใหม่กลุ่มแรก จำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบ คน จาก ห้า อำเภอ ประกอบด้วยอำเภอกัลยาณิวัฒนา อำเภอฮอด อำเภอแม่แจ่ม อำเภอสันป่าตอง และอำเภอแม่ริม เดินทางไปเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง กรุงเทพมหานคร
โดยพสกนิกรที่ร่วมเดินทางต่างได้แต่งกายด้วยชุดไว้ทุกข์โทนสีดำและขาว พร้อมด้วยสัมภาระสำหรับเดินทางมารอขึ้นรถ ด้วยสีหน้าที่เปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะไปแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างใกล้ชิด แม้ตลอดทั้งวันจะมีฝนตกโปรยปรายมาบ้าง แต่ก็ไม่หวั่น เพราะทุกคนต่างมองว่านี่เป็นโอกาสสำคัญที่ครั้งหนึ่งในชีวิต จะได้เดินทางไปแสดงความเคารพต่อพระองค์เป็นครั้งสุดท้ายพร้อมเตรียมตัวอย่างดีตามข้อควรปฏิบัติในการไปกราบพระบรมศพ ไปฟังความรู้สึกของประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
สิ่งที่ต้องเตรียมตัวไปนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือบัตรประชาชนนะคะ ประจำตัวประชาชนนะคะ แต่ถ้าใครมามีก็สามารถเปิดในแอปไทย ไอ ดี ได้แทนได้ก็ได้นะคะ แล้วแถมยังก็คือคนที่มีโรคประจำตัวนะคะ จะต้องพกยาไปตัวนะคะ ส่วนกระเป๋านั้นขอเป็นกระเป๋าสีดำนะคะ แล้วก็อันเล็กๆนะคะ ถ้าใหญ่กว่านี้ก็มาแนะนำนะคะ เพราะว่าจะไม่ได้เอาเข้านะคะ เพราะก็จะมีการตรวจของนะคะ แล้วก็เอาวุธหรือสิ่งมีคมอะไรอย่างก็ให้เก็บไว้ในรถบัสก่อนนะคะ
ชุดเครื่องแต่งกายในวันพุธแล้วครับที่จะไปสักการะพระบรมศพ
อ๋อ สำหรับชุดแต่งกายนะคะก็ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะก็ใส่เป็นชุดไทยจิรดากันดีค่ะ เป็นกระโปรงผ้าถุงให้ยาวเลยเข่านะคะ แล้วก็เสื้อนี่ขอขอแบบเป็นเสื้อแขนกุดนะคะ ส่วนทรงผมก็ให้มัดเกล้ารวบให้เรียบร้อยหรืออาจจะใส่เน็ตผมก็ได้ค่ะ
โดยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะได้จัดเตรียมรถบัสจำนวน สิบหก คัน รถตู้ หนึ่ง คัน และรถตำรวจนำขบวนอีก หนึ่ง คัน สำหรับนำพาประชาชนเดินทางไปตามแผนที่วางไว้ พร้อมทั้งจัดเตรียมเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ทหาร ตำรวจ และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอยู่ประจำรถทุกคัน คอยอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัย นอกจากนี้ค่ะก่อนเดินทางก็ได้มีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์และตรวจหาสารเสพติดของพนักงานขับรถในแต่ละคัน พร้อมเน้นย้ำควบคุมความเร็วด้วยระบบ จี พี เอส ตลอดเส้นทางค่ะ
ทั้งนี้จังหวัดเชียงใหม่กำหนดแผนเดินทางนำประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจำนวน สี่ ครั้ง ครั้งละ เจ็ดร้อยห้าสิบ คน รวมทั้งสิ้น สามพัน คน ครั้งที่ หนึ่ง วันพุธที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สอง วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สาม วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม และครั้งที่ สี่ วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งก่อนจะไปก็ต้องมีการ เตรียมตัวแล้วก็
ค่ะ